ครับก็เหมือนเดิมนะครับ จะพามาซุ่มดูไก่ป่า วันนั้นเรามาเจอมันนอนตรงนี้ ผมมาดูตอนเช้าๆเจอขี้มันประมาณ สองสาม จุด ผมคิดว่ามันน่าจะนอนกอไผ่กอนี้ นี่ ก็เลยมานั่งซุ่มประมาณสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น ผมคิดว่ามันน่าจะมาช่องนี้แน่นอนนะครับ ช่องนี้แน่นอน แล้ว จุดนี้ก็คือบริเวณนี้ก็คือเป็นกอไผ่ แล้วก็มันเข้ามาเขี่ยเต็มเลย ผมคิดว่ามันน่าจะมานอนตรงนี้ เจอขี้อยู่หลายกองนะครับ เหมือนเดิมผมก็มากับเจ้าตัว ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training ตอนนี้ก็ใช้เป็นศูนย์เปิดอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ผมถอดกล้องออก ใช้ยิงปลาแล้วก็ ยิงนก ยิงกระรอก ใช้เป็นศูนย์เปิดหมดนะครับ ช่วงนี้ นี่ ให้ดูนะครับ หมายที่เรามากัน นี่เลย ตรงจุดที่ว่ามันนอนก็คือตรงนี้ เพราะว่า ใต้กอไผ่ผมเห็นขี้ไก่อยู่กองนึง น่าจะนอนตรงนี้ นี่เลย ก็นั่งซุ่มไปเรื่อย ท้ายคลิปช่วงมืดๆ เราเจอไก่ป่าตัวหนึ่งกับไก่ตัวเมียนะครับ ผมเจอไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่ง แต่ว่ายิงไม่โดน ระยะที่ผมยิงใกล้ๆประมาณไม่ถึงสิบเมตร แต่ว่า ด้วยความที่มันวิ่งมาเจอผมพอดี แล้วก็ตกใจ ผมก็เลยลั่นไกพอดี กะว่าจะโดน แต่ว่าไม่โดนนะครับ ไม่โดนก็เลย ท้ายคลิปก็จะมีเสียงไก่ตัวผู้กับตัวเมียร้องเลยนะครับ นี่ จุดนี้ที่ว่ามันเข้ามานอนนี่กิ่งนี้กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ แล้วก็วันนี้ที่มาซุ่มก็มาเจอ กระรอกสองตัว เป็น กระรอกสีแดงแล้วก็กระรอกสีดำ แต่ว่าผมไม่ได้ยิงนะครับ แต่ว่าผมไม่ยิง นี่เลยนะครับ หมายที่เรามาก็ประมาณนี้ ก็ถ้าผมไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะมาซุ่ม นี่ ถ้ามันเดินมายังไงก็ได้ยินเสียงแน่นอน เพราะว่า มันดังแรงมากนะครับ มันดังแรงมาก ตอนท้ายคลิป ได้เห็นแน่นอนนะครับ ไม่ ไม่ได้เห็นตัว แต่ว่า เห็นมันกระตาก เพราะว่าผมยิงไม่โดน อันนี้ผมใช้เป็นการอัดเสียงเอา เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาถ่ายคลิป ผมไม่ได้ใช้เสียงนะครับ ผมก็เลย ใช้ในการพากย์เสียงคลิปเอานะครับ นี่ ไก่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันนอน มันมานอนช่วงค่ำๆ นี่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  อันนี้ น่าจะมีกระรอกเข้ามานะ ผมเห็นกระรอกแดงตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ผมไม่ได้ยิงนะครับ เอ้ย อันนี้เป็นกระรอกดำ แต่ว่าผมไม่ได้ยิง นี่นี่ อันนี้น่าจะมองไม่เห็นนะครับ ไต่แล้ว ซ้าย ซ้ายมือของจอ เป็นกระรอกดำ เหตุผลที่ผมไม่ยิงก็คือ ผมเห็นมันคาบลูกไม้มา ลูกหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูก ลูกอะไร แต่ว่ามัน มันคาบลูกไม้มา ผมคิดว่า มันน่าจะมีลูก มันน่าจะมีลูกแน่นอนที่รังมัน ผมก็เลยไม่ยิง ผมเห็นมันคาบมาตั้งแต่อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งซ้ายมือของเรา นี่ คาบมาจากกอไผ่ซ้ายมือ แล้วก็วิ่งไปกอไผ่กอนู้น ผมก็เลยตัดสินใจไม่ยิงนี่ครับมันคาบมาจากกิ่งนี้นะครับแล้วก็ไต่ไต่มานี่มาบนหัว แล้วก็มากิ่งไผ่กิ่งนู้นนู่นนู่นกอนู้น แล้วก็ไปฝั่งนู้นเป็นกระรอกดำผมก็เลยไม่ยิง ก็ผมก็นั่งจนจนค่ำนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นก็เริ่มจะมืดนิดนึงนะครับเริ่มจะมืดนิดนึง ก็มีเสียงไก่ป่าขันข้างหน้าเราตัวหนึ่งเป็นไก่ตัวผู้ ไก่ฝูงนี้มีประมาณ สี่ห้าตัวนะครับที่ผมเห็นฝูงนี้รอบที่แล้วผมเห็นสี่ห้าตัว มานอนอยู่จุดนี้เสียงบินขึ้นต้นไม้น่าจะหลายตัวอยู่ ท้ายคลิปนะครับโอ้โหเดินมาได้ยินเสียงชัดเจนมากสำหรับไก่ฝูงนี้แต่ว่าผมเจอสองตัวนี่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว แล้วก็มีเสียงเดินมาจากข้างหน้านะครับ แต่ว่าตอนที่ผมยิงผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับไม่มีไม่มีขาตั้งกล้องแต่ตอนนี้มันก็ กำลังจะเดินมาสองตัวเพราะว่าผมนั่งเงียบๆอยู่ในป่า ได้ยินเสียง เดินแรงมากเพราะว่า ในป่ามันเงียบแล้วก็เสียงกิ่งไม้ที่มันเหยียบมานะครับแรงมาก ผมก็เลยได้ยินเสียงมันร้อง แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ จนจังหวะที่มันเดินมาตรงขวามือของจอเราเนี่ยครับใกล้ๆเลยผมก็เปี้ยงเข้าไป ไม่โดนนะครับเพราะว่า มันเห็นผมพอดีผมก็ไม่ได้นั่งซุ่มอะไรมาก แล้วมันเจอผมพอดีก็เลยบินออกไป แล้วก็มีตัวเมียตัวหนึ่งมาด้วยกันนี่จะให้ดูฟังเสียงนะครับ นี่จังหวะนี้คือมัน มันตกใจผมแล้วนะครับมันตกใจผมแล้ว ก็ ไก่มันฉลาดมากผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันจะเข้าที่นอนตอนมืดๆ ตอนที่ผมนั่งนี่ประมาณ เกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วก็มืดมาก มันเดินเข้ามาสองตัวนะครับเป็นตัวผู้ตัวเมีย จังหวะที่มันเดินเข้ามานี่คือโอ้โหเดินเสียงดังมากเพราะว่ามันเหยียบกิ่งไม้เข้ามา คลิปนี้ก็เลยไม่ได้ตัวแต่ว่า เกือบได้นะครับเกือบได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาขาตั้งกล้องมาให้ดูนะครับตั้งมาให้ดูว่าจังหวะที่มันเดินเข้ามาเสียง เสียงที่มันเดินเข้ามาดังมากนี่นี่นี่ ผมยิงตรง ปลายกระบอกปืนตรงนี้เองครับใกล้ๆเอง ระยะไม่ไกลมากนี่เริ่มมืด ก็ ไม่ได้ตัวแต่ว่ามันก็ตกใจผมแล้วแล้วก็มีตัวเมียกับตัวผู้นะครับขันแล้วก็กระตาก กระตากอยู่ ก็เสียดายนะครับคลิปนี้ ไม่มีตัวไม่ได้ตัวแต่ว่า ได้ยิงแต่ไม่ได้ตัวนะครับไม่หมานเลยนะครับ ก็เย็นนี้ก็จะกลับแล้วครับไม่ได้ตัว